อหิงสกะ ถ้าเจ้าจะสำเร็จวิชาจากสำนักทิศาปาโมกข์ เจ้าจะต้องสังหารคนหนึ่งพันชีวิต เจ้าจะสำเร็จวิชาจากสำนักของอาจารย์ งั้นลูกศิษย์ขอลาก่อนนะ อีกหนึ่งอีกหนึ่งนิ้วข้าก็จะได้ครบพัน เพื่อจะได้สำเร็จวิชาสุดยอดของสำนัก หยุดก่อนท่านนักบวช เราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุดเลย หยุดจากการทำชั่วทั้งปวง